นะครับบิดเอวไปมาด้วยนะครับเตรียมตัวนะเตรียมตัว หนึ่งสองสามบิดบิดบิดต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  ท่าต่อไปครับ ท่าที่สาม เป็นท่า เป็นท่า เดี๋ยวเชิญคุณก๊อฟมาสาธิตนิดนึงนะครับคุณก๊อฟนะฮะมาสาธิตนิดนึง เป็นท่าปั่นเสือหมอบนะครับเป็นท่าปั่นเสือหมอบนะครับผม หุ่นอย่างนี้ถ้าออกกำลังกายร่างกายจะแข็งแรงนะครับ เอ้า เอามือขึ้นมาทั้งสองข้างครับผม แล้วก้มตัวลงปั่นนะครับผมจะนับหนึ่งถึงสามล่ำเลยนะครับล่ำเลย